ผมเลือกหนังสือที่หลากหลายที่ผมสนใจ วันนี้สนใจตอนนี้อ่านเรื่อง quantum supremacy โอ้โหดีมากกำลังสนุก ผมชอบเรื่อง เอ ไอ เรื่องชิปอะไรพวกนี้ก็อ่าน สอง ผมต้องรู้ว่าสมองผมทำงานดีที่สุดตอนไหน สมองคนเราทำงานดีที่สุด หลังตื่นนอนประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นผมจะเก็บเวลาผมตื่นนอนประมาณตีสองนะ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นช่วงตีสองเสร็จเสร็จจนถึงหกโมงเช้าเนี่ยจะเป็นช่วงที่อ่านหนังสือยากๆ แล้วผมทำเป็นเป็น pattern ชีวิต แล้วผมไม่ต้องคิดมาก ผมจะหลอกกับว่าอ่านหนังสือเนี่ยเป็นเรื่องสนุก ผมตื่นมาชงกาแฟเสร็จนั่งอ่านหนังสือก่อน อ่านอ่านไปเรื่อยนะครับ หรือบางวันถ้ามีงานต้องเตรียมก็จะใช้ช่วงนั้นนะทำงานที่ยากๆนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วระหว่างเดินทาง ผมชอบอ่านหนังสือตลอด ในรถก็อาจจะเป็นหนังสือที่เบาหน่อย อ่านง่ายหน่อย อยู่บนเครื่องอาจจะเป็นแบบนี้ไปต่างจังหวัดเป็นหนังสือแบบนี้ เพราะฉะนั้นผมจะอ่านหนังสือทีละสี่ห้าเล่ม พร้อมๆกัน แล้วแต่ว่าณวันนี้อารมณ์อยู่ตรงไหน อันที่สองเทคนิคผมในการอ่านผมจะมีปากกาไฮไลท์ แล้วก็มี Post-it เสมอ ผมจะขีดไฮไลท์นะแล้วก็แปะ Post-it ว่าเอ้ยอย่างเงี้ยตรงเนี้ยผมเอาไปทำอะไรกับมันได้เรื่องนี้น่าสนใจนะครับ แล้วผมผมไม่กลัวหนังสือที่มันจะยับจะเขียนนะผมชอบตรงนั้น แล้วใครยืมผมก็ให้ยืมแบบนั้น ประการต่อมาถ้าเป็นเล่มสำคัญอย่างที่พูดถึง Chip War เนี่ย ผมจะย่อ ผมจะเขียนย่อด้วยลายมือใส่กระดาษ เพื่อจำให้ได้ แล้วผมก็จะพิมพ์อีกทีหนึ่งเป็น reference เวลาเดินทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะสามารถบรรยายเล่มนั้น เอาเล่มนั้นมาประกอบกับการบรรยายได้เลย อันนี้คือสไตล์การอ่านของผม ซึ่งหลากหลายมาก
ย่อด้วยแล้วก็พิมพ์ด้วย
อ่า ย่อย่อด้วยลายมือในกระดาษ เพื่อให้มันเข้าหัวผมนะ แล้วผมก็จะเก็บไว้ แล้วก็พอมีเวลาผมก็จะมาพิมพ์จากที่ผมย่อไว้ เพราะฉะนั้นผมก็จะมีมีทั้งหนึ่งหยิบมาเป็นเล่ม มี Post-it มีไฮไลท์ว่าหน้าไหนเอาไปทำอะไรต่อได้สองมีมีโน้ตของตัวเองสามมีย่อที่เป็นพิมพ์พิมพ์เพื่อใครอยากได้ แต่ไม่ได้ทำอย่างนี้ทุกเล่มนะครับทำเฉพาะเล่มที่คิดว่าเรื่องนี้มันจะต่อยอดแล้วไปได้ไกล ปีหนึ่งผม ตั้งเป้าอ่านเป็นร้อยเล่มอ่ะ ปีนี้อ่านไปแล้วห้าสิบกว่าเล่ม ไทยและอังกฤษถ้าช่วงไหนหนังสือภาษาอังกฤษเยอะหน่อยก็จะอ่านช้าหน่อยถ้าภาษาไทยนี่อ่านแป๊บเดียวอย่างเล่มที่คุณหยิบเมื่อสักครู่เนี่ย อ่านประมาณสองชั่วโมง จบในกระเป๋าเดินทางก็จะมีสองสามเล่มละเพราะบางทีอยู่บนรถเนาะ แล้วแบบเหนื่อย แต่ว่าอ่านหนังสือก็เบาๆหน่อย หนักๆก็ไม่ได้ ช่วงนี้เขากำลังฮิตกันเรื่องนี้ ตอนนี้กำลังฮิตกันเรื่อง storytelling ก็ไปเอามาสี่ห้าเล่มที่อยู่ในวงเอามาอ่านดูซิเฮ้ย มันต่างกันยังไง ใครสอนทฤษฎีแบบไหน เพราะฉะนั้นก็จะมีสี่ห้าเล่มตลอดเวลา